สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่สมองสบายบ่สุขสุขคน พอๆกับสองเอินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ชาวบ้านก็มาเต้าโฮมกันแล้วพี่น้องเอ้ย เต้าโฮมกัน เจสเดกก็มา เจดำก็มา บ่าวฝั่งลาวก็มา มาแจกยายของให้แล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเครื่องแม่น้องแทนไปเอาอยู่ห้านเฮาไปเอาของมาขายแล้วพี่น้อง ห้านประจำเฮาอยู่ในห้านซาโล แล้วเราอยู่ในห้านน้ำเนาะ เราอยู่ห้านน้ำพี่น้อง โอ๊ยคลิปเก่าอะไรตลอด
มักอ้วน เบิดเท่านี้เนี่ยบ่อยนะ หรือยัง
เบิร์ดซำนี่แต่ว่าเนาะบ้านเฮาน่ะเนาะ มาเบิร์ดเลยแต่ว่า
ยังแต่แม่อีแววกับแม่อันเออลอย
มันบ่ได้มาอันนี้มันบ่ได้มาแต่เก่ามันก็บ่ได้มา
ตะกี้มาอ้วนกว่านี้มาเนี่ย
บาดรถลมหากันย่างได้
ตอนเอาขนมมายายให้เด็กหน่อยก่อนปะ
จับ
เปิดติ
นี่นี่จำให้
นี่นี่ผม
อันนี้จับ จับกล้อง ที่เปิดสีอันใหญ่ขนมเล็กน้อยเอาขนมยังก่อนเนี่ย เปิดแล้วบ่ มามามาเด็กน้อยเด็กน้อย
เจ๊ดำเจ๊ด
จับจับจับเรียงแถว
ำมายายขนมมาเฮ้ย
สองแถวอ้วน กูไปอยู่ทางหลังเขา
แม่น้องแทนพอดีนี่ ป้า ป้าแทน น้องอะไรกัน
เอาลูกสบายลูกดูเอาลูกดูเอาเออเอาลูกเออ
เอาเด้อ
เอาเด้อเอาเด้อวันดีเอาเด้อ ย้อยเข้าไปไหมลูกเข้าไปเข้าไปล่ะเข้าไป
แตงโม
ว้ายมันเลือกจะได้มาเวลาเลือกเอากินเท่านั้นแล้วจ้ะน่ะ
ยังเนาะ
เออ
กินได้
เลือกยายให้ผู้ใหญ่นะ
ผู้ใหญ่ก็กินเป็นได้เนาะ
มันเลือกให้ผู้ใหญ่กินเท่านั้นแล้ว
แกกินได้ไหมลูก
เต่าคนอยากกินหวาน เด้อพี่น้องเอ้ยขอกินขนมน้ำลูกน้ำหลานละบาทนี่ลูกหลานเอามาแจกให้กิน
สื่อของ มา บ้าน กุศลนานาป่าเด้อ อยู่ดีมีแรง เนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง สะดวกสบายสความสว่างไสไวสบาย
เอามาให้อ้ายนะแม่เอามาให้อ้ายนะฮัมไม่ใช่หรอบักเน่งอ่ะจ้อยเอามาให้อ้ายนะลูกนั่นเอาน้ำอันจานน่ะ เออเอามาให้อ้ายนะ
อยากกินอิหยังล่ะมันสุ
แม่นบอก เฮ็ดหยังล่างเป้านั่นขาดนั่นมันหกเฮือนอย่าเอาไป ทิมเด้อ
ว่า เอาขนมให้อีเอียงเลยค่ะ นำมาเฉย เอียง โอ้ เอียงก็มากินของเขา
โอ้ สวัสดีได้สอง
อืม เอากินมาได้มันตอนใหญ่
อืม ร้านกูน่ะเห็น
กำลังแจกพี่น้องเลย
เอาไฟที่เขามาเอาก้อนมามามา เอาแล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าที่เขามาเอาก้อนก็มา เป็นครอบครัวมามา
เขาไปเอาไปอ้วน
ดีเนาะแบบนี้
เขาไปเอาไปครับ
แบบนี้มันดีนะพี่น้อง
เขาไปไว้
ได้ก็เด้อ
มามามา
ไป ย่างเข้าไปไว้ ถ้าบบอกบ่ได้ไป
อืม อย่างกระทุงพระราชทานเนาะพี่น้อง แม่น้องเอิ้นแม่นว่าแม่ งามมาก
นี่โจมให้ร้านเนี่ยนะ
ดีดี จั่งสิได้บุญหลาย
ก็แม่แล้วไปหาโจบันจุงให้ ผู้น้อยไปหา
ใช่ อืม ไอ้อ้วนต้องเอามาได้อยู่เนาะ
อืม
หึ
ได้อยู่ดอก
ได้บ่
นี่เด้อันผู้อันนะ มาเอาอยู่นะ
คือปู่มึงเลยนะมาอยู่นำกันก็คือกัน
อืมมันอันถ้ามันบ่เจ็บขาเจ็บแข้งมันก็แข็งแรง
เงียบๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า วางแผนกันไว้แล้ว มันบ่แม่นของแย่งกันมันเป็นแบบว่าจัดมาเป็นชุดเป็นชุดของไผของมันเลย
แมนเนาะ
เลยบ่ได้แย่งกัน
แม่มันบ่ได้มาแม่มันคาเวียกนะ
อื
ข้าวมันสิเบิดก่อนมาเอา
กับอันเมทาเวล เออนั่นแหละเนะไว้ให้ละเนะไว้ให้มันกะซากามาก็เสียมือให้มันก็ได้ คือเก่านั่นแหละ เด้แม่เฒ่า
เขามาเขามาเอานี่กำลังถ่ายคลิป
นั่งเจ้าแล้วบ่ปินหน้าใช่ก็
อืม
ใช่ก็นั่งก็นั่งนั่งใช่ก็ค่ะว่ามันจะแม่น
เบื่อไอเลยเด้
ตัวเองก็นั่ง
แย่งกันเลี้ยวลังกันแนมน้ำลูก
น้อยตัวนี้ถอกกับมันไงนะน้อยก็ดี
เออกับเพิ่นแจก
ไปแจกไหน ใจร้อนก็
ยายทานเด็ก
ออกมา
เด็ก มา
มาเจ้าอยู่ยัง มาเอาคนจะพาจากแล้วละวะ
พากันนั่งเฉยอยู่
ได้เพิ่นเอาไปนั่งเอาไป
อืม มืดพี่น้องเอ้ย
เออลงทุนโพสเกิดพ่อแม่พี่น้องไง
กินแหละ
เพิ่นยังนั่งอยู่กับมีเนาะคิดว่าแล้วเพิ่นละได้
ใจว่ามันแล้วก็ยังบ่แล้วก็ท่านไปเอานะแม่ให้มันแล้วนะ ผู้นี้ก็ว่าแล้วแล้วเดียวนี่แล้วแล้วก็สิเจ็บ เวลาแจกก็ว่า
ป้าเฮานี่นะคือสีบ่นั่นแต่ว่าป้าเฮานี่เนาะ
ได้เจ็ดหนึ่ง
บ่ยอมลูกเองเลย
แต่เจ็ดหนึ่งก็กะเนาะ ก็ได้เจ็ดหนึ่ง
มึงมาน้ำไผ่ว่ะบ่แล้วประเทศก่อนโอ้โหไล่กินมันไปแล้วบ่ได้มีพ่อมีแม่ไปเด้อ
เองเนาะ
ไปเอามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปมันก็มาได้ว่ะ
ขอขอบคุณ เอ่ออันเนาะสิเอิ้นแม่แล้วเนาะคืออันแม่น้องแทนเอิ้นแล้วขอขอบคุณแม่เนาะทางเมืองนอก ทางเมืองนอกนั่นแหละคือว่าที่ เมตตาชาวบ้านเนาะ ที่ ฝากเงินมาซื้อเครื่องใช้ในเฮือนว่าเครื่องใช้นี่แหละพี่น้องมาพริก
ปลาแหล่ได้ทอนแน่แน่
น้ำปลาแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะแจกจ่ายชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆที่เมตตาชาวบ้าน บ้านแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย กลุ่มบ้านแม่น้องแทนกับกลุ่มบ้านเฮามันคนละบ้านเด้นี่กลุ่มบ้านแม่น้องแทนพี่น้องที่เมตตากลุ่มบ้านแม่น้องแทนเนาะขอบมกขอบคุณ แม่ทางเมืองนอก ทางเมือง
ผู้ชายก็ยังได้นะแม่
ทำบุญนะเรือแหละมันดีแล้ว ของเรือก็ดี เรือนี่ก็บ่ให้ไพ่ดอกพี่น้องให้น้องเอิญ
นานเจ้า
ให้น้องเอิญน้องมากิน
ไปนี่ได้บ่ให้บ่ไปกับป้าอ้อนนี่นะ
ผู้ไปก็พอ ผู้ไปก็พออ่อนก็ได้เด้เด้ เรือแล้วก็เอาไว้
แล้วแล้วบ่แล้วแล้วบ่ตามมึงดู
ยกโซ่ด้วยค่ะ
โอ้ยป้าใหญ่ก็ยังเรียกได้อยู่ตีป้าใหญ่นะ
เอาเลย บักพริกทงหนึ่งก็เอาเนาะ บ่พอยังหลายพอบักพริก
ไปแม่
ก็ก็นั่งเดียวกันอยู่ขอบใจในเมืองนอกเด้อ เงินแสนเนาะแสนมาได้แก้ววันนี้โซ่แล้วเลยโซ่จะมาให้มาพานได้เลย
อายุดีมีแรงเด้อให้โชคให้
พ่อไม่ถึงขนาดถึงหัว
แม่ทางเมืองนอกเลยเนาะ
หาเงินก็ให้ได้เงินขึ้นหลายๆเด้อ
บุญกุศลดีเฮ็ดไปก็ขอให้มันถึงแม่ทางเมืองนอกเด้อ
ยากไร
กินแล้วเก็บขยะนั่นไม่ได้พี่น้องเด้อ ไม่มาสิกินเพียงละซะละซ่ายเด้อ
เจ้าเงินบ่จะเก็บก็แล้วแต่โลด
เด้อ
เก็บไปอยู่ดอก
ที่แม่เห็นนี่นะน้อยหายทุกคนหายทุกร่างกาย
ให้ได้บุญได้พลาหลาย
อ่ายังตาคือกระตุกข้างนี้
ๆผู้เกื้อกูลลูกหลานก็ได้
หัวบ่หักครั้งนี้ใช่ มาทางนี้
เอายังบลีก
ขอบใจได้หลายเด้อคุณแม่ที่ฝากมาหาทิ้งหน่อยขอได้อันนั้นให้ได้ความตั้งใจเด้อให้จะมีและให้มีกว่าเก่าเด้อคันฝากมาได้ฝากตู้เย็นมาให้กันหน่อยนี่เด้อ ตู้เย็นยังเฮือนละลายกระดอสิบหน่วย
เราอยากได้ทิปเข่ายังบ่ได้
ต่างประเทศบอกกับเพิ่นอยู่ คนละนี่เงินแม่มีอยู่สิบหน่วยลูกกันให้แจกคนไปได้สองหน่วยแล้วอ่ะ
เราส่งมาให้
ให้เราส่งมาให้คุณแม่ส่งมาให้
เฮากัน
โอ้กินบัวเลย ชอบน้อยดิ ชอบอิ่มนั่นนี่นี่กูอิ่มไปเถื่อน
ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องเอินเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ บุญกุศลที่ได้เฮ็ดมื้อนี้ ขอให้ส่งถึงแม่ทางเมืองนอกเด้อ ไปเลยพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย
ใครดีใจยกมือบังด้วย
ใจร้ายดีใจร้าย
อ้าว
ใจร้ายให้ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องดีใจร้าย
เดือนหน้าก็มาแจกอีก